สวัสดีครับอู๋ spin9 ครับคุณผู้ชมครับช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีธรรมเนียมจากทาง OPPO เลยนะครับที่เขาจะจัดงานหนึ่งขึ้นมาครับชื่อว่างาน OPPO Inno Day นะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจุดประสงค์ของการจัดงาน OPPO Inno Day เนี่ยก็คือเขาต้องการให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้เห็นนะครับถึงนวัตกรรมที่ตอนนี้ OPPO สามารถคิดค้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาได้ครับเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรจากทาง OPPO บ้างจะได้เห็นผลิตภัณฑ์อะไรจะได้เห็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่หรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากทาง OPPO เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างหรือว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับปีนี้เนี่ยมีการเปิดตัวไฮไลท์ประมาณ 3-4 อย่างด้วยกันนะครับอย่างหนึ่งที่ไฮไลท์มากเลยเนี่ยก็คือตัวที่อยู่ในมือผมตัวนี้ครับนี่คือ OPPO Find N Generation ที่2นะครับ Find N2 ครับหน้าตาสวยงามมากขึ้น sleek มากขึ้นนะครับนี่เป็นสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอเต็มพื้นที่แบบนี้สามารถที่จะพับได้บานพับดีขึ้นรอยพับน้อยลงที่สำคัญก็คือไม่เหลือช่องว่างเลยนะครับเวลาพับเสร็จแล้ว โหนี่มันเป็นยุคใหม่ของสมาร์ทโฟนจอพับจริงๆนะครับมาดูรายละเอียดทั้งหมดที่ OPPO เปิดตัวในงาน OPPO Inno Day 2022 กันครับ
ปีนี้ OPPO จัดงาน Inno Day ภายใต้คอนเซปต์ Empowering a Better Future นะครับ โดยการนำเสนอผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมที่พัฒนาต่อยอดจากปีที่แล้ว อย่างการอัปเกรดความสามารถของสมาร์ทโฟนจอพับ OPPO Find N2 และยังมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างแว่นตา OPPO Air Glass 2 แว่น Assisted Reality ที่มีน้ำหนักเบาเหมือนแว่นตาทั่วไปเพียง 38 กรัมครับ มีการปรับปรุงทั้งเลนส์ที่ช่วยปรับแต่งการมองเห็น มี Micro LED Projector ที่มีขนาดเล็กลง รวมทั้งระบบเสียงอย่างลำโพงและไมโครโฟนเพื่อให้ OPPO Air Glass 2 สามารถใช้ฟังเพลง ใช้โทรออก ใช้แปลภาษาแบบเรียลไทม์หรือแม้กระทั่งนำทางตามตำแหน่ง และแปลงเสียงเป็นข้อความสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ต่อมาคือการพัฒนาชิปเซ็ตประมวลผลทางด้านเสียงโดยเฉพาะนะครับ MariSilicon Y หลังจากที่ประสบความสำเร็จจากชิปประมวลผลภาพ MariSilicon X ไปแล้วในปีที่ผ่านมา โดยจุดเด่นของ MariSilicon Y คือการนำความเชี่ยวชาญทางด้านนวัตกรรมเสียงของ OPPO กว่า 10 ปีที่ผ่านมา มาดึงศักยภาพด้วย AI เพื่อสร้างประสบการณ์การฟังเพลงที่ดีที่สุด ด้วย MariSilicon Y Bluetooth Audio SoC ที่รองรับการส่งข้อมูลสูงสุด 12 เมกะบิตต่อวินาที ให้ได้ไฟล์เสียงคุณภาพสูงถึง 24 บิตผ่านบลูทูธโดยที่ไม่ถูกบีบอัด และยังมีการนำ NPU มาช่วยประมวลผลเพิ่มเติม ทำให้รองรับเสียงแบบ Spatial Audio ที่สามารถปรับแต่งเองเพิ่มเติมได้ด้วยครับ สำหรับสายสุขภาพนะครับ OPPO ได้มีการแยกแบรนด์ชื่อ O Health ออกมาทำตลาดอุปกรณ์สุขภาพโดยเฉพาะ ประเดิมด้วย O Health H1 เครื่องตรวจข้อมูลสุขภาพที่ครอบคลุม 6 ฟังก์ชัน ทั้งการตรวจวัดออกซิเจนในเลือด การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การตรวจฟังเสียงหัวใจและปอด อัตราการเต้นของหัวใจ อุณหภูมิ และการติดตามการนอนหลับ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน O-Health ที่ช่วยคำนวณข้อมูลให้ผู้ใช้งานเข้าใจได้ง่าย ด้วยการที่ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 95 กรัม ทำให้สามารถพกพาติดตัวไปได้ทุกที่ ซึ่งในอนาคตเมื่อมีการพัฒนา AI วินิจฉัยโรคขึ้นมา ก็จะสามารถนำข้อมูลต่างๆ เหล่านี้มาใช้เพื่อตรวจสุขภาพเบื้องต้นได้ด้วย นอกจากนี้ในกรณีที่ครอบครัวมีโรคเรื้อรัง อย่างความดันโลหิตหรือว่าโรคปอด ก็สามารถใช้ในการติดตามสุขภาพประจำวันได้ด้วยครับ ส่วนไฮไลท์เด่นอย่าง OPPO Find N2 ที่เป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นที่ 2 ของ OPPO มีการปรับปรุงหลักๆ ในส่วนของกลไกบานพับ Flexion Hinge มีขนาดเล็กลงกว่าเดิม แต่ยังคงความแข็งแกร่งเช่นเดิมนะครับ ด้วยการลดจำนวนส่วนประกอบบางส่วนลงเหลือ 100 ชิ้น น้อยกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง 38 ชิ้นนะครับทำให้มีน้ำหนักเบากว่าเดิม 42 กรัม และพับแล้วยังแนบสนิทไม่เหลือช่องว่าง ทั้งสองด้านของตัวเครื่องแบนเรียบขนานกันสวยงามอย่างที่เห็นเลยครับ แถมการออกแบบใหม่ครั้งนี้ยังทำให้เราเห็นรอยพับน้อยลง และเมื่อลูบผ่านก็รู้สึกถึงรอยต่อที่น้อยลงกว่าเดิมด้วย แต่ยังสามารถมองเห็นได้อยู่บางมุมอยู่ดีครับ กลไกบานพับแบบใหม่นี้ทาง OPPO เรียกว่า Flex Form นะครับ ให้เราสามารถใช้งานได้คล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม
คำว่าการออกแบบ Flex Form ของเขานี้เนี่ยก็คือการออกแบบบานพับนะครับให้สามารถล็อกอยู่กับที่ได้นะครับเวลาที่เรากางระหว่าง 45 องศา จนถึงประมาณ 125 องศานะครับปล่อยมือตรงไหนหยุดตรงนั้นเลยนะครับถ้าเกิดกว้างกว่านั้นเนี่ยมันก็จะดีดออกมาเป็น 180 องศาแบบนี้นะครับแต่ว่าในระยะ 45 ถึง 125 องศานี้เนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นครับนั่นก็คือแปลว่าเราสามารถตั้งมันทำงานกับพื้นโต๊ะนะครับตามองศาของสายตาเราได้นะครับรวมถึงมันเพิ่มความยืดหยุ่นอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือตอนที่เราใช้โหมดการถ่ายภาพนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยเป็นกล้อง Hasselblad นะครับเวลาที่เราเข้าสู่โหมดถ่ายภาพนี้เนี่ยเราจะนึกถึงกล้อง Medium Format นะครับของ Hasselblad นั่นเองนะครับที่เราจะเคยเห็นนะครับว่าคนที่ถือถ่ายจะถือถ่ายในท่านี้ครับก็คือเราจะก้มแล้วก็จะดูหน้าจอตรงนี้นะครับเพื่อที่จะถ่ายได้ในระยะในองศาในมุมมองที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับถ้าเกิดเรายกขึ้นมาถ่ายตามปกตินี้เนี่ยมันจะได้มุมก้มเกินไปใช่ไหมครับในองศาเท่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกปรับระยะได้ตรงตามที่เราต้องการนะครับรวมถึงเราสามารถที่จะพรีวิวดูสิ่งที่เรามองเห็นได้จากการก้มมองในท่าทางแบบนี้ด้วยซึ่งไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดสมาร์ทโฟนไม่สามารถพับได้แบบนี้ครับ
ในส่วนของดีไซน์ OPPO Find N2 ยังคงความพรีเมียมหรูหรา กับขนาดที่สามารถพกพาได้จริง ด้วยตัวเครื่องที่เมื่อพับแล้วมีขนาดกระทัดรัด และยังเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่เบาที่สุดในตลาดตอนนี้ด้วยครับ ด้วยน้ำหนักเริ่มต้นที่รุ่นสีดำ 233 กรัม และบาง 14.6 มิลลิเมตรเมื่อเราพับหน้าจอ หน้าจอแสดงผลภายนอกเป็น AMOLED ขนาด 5.54 นิ้ว 120 Hz ครับ ที่สามารถใช้งานทั่วไปอย่างการกดปุ่มโทรศัพท์ ดูข้อความ ตอบอีเมลได้ตามปกตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องกางหน้าจอออกมา และเมื่อกางหน้าจอออกมาจะได้หน้าจอที่ใหญ่ถึง 7.1 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ AMOLED 120 Hz แบบ LTPO ที่ใช้พลังงานต่ำครับ สัดส่วนหน้าจออยู่ที่ 9:8.4 นะครับ เกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เหมาะสำหรับการชมภาพยนตร์ ท่องเว็บ และเล่นเกมในแนวนอนได้ทันที โดยที่ไม่ต้องพลิกโทรศัพท์ตะแคงไปมาครับ กล้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของ Find N2 ที่ OPPO ได้ร่วมมือพัฒนากับ Hasselblad ในรุ่นนี้ครับ และเมื่อรวมเข้ากับความสามารถของชิป MariSilicon X กับ FlexForm ทำให้รองรับการถ่ายภาพในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น ตัวเลนส์หลักให้ความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซล เสริมด้วยมุมมองกว้าง 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ซูม 32 ล้านพิกเซลครับ ชิป CPU ที่ใช้ใน OPPO Find N2 ใช้ Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ 5G แบตเตอรี่ใหญ่ 4,520 มิลลิแอมป์อาวรองรับการชาร์จเร็ว 67 วัตต์ SuperVOOC ชาร์จได้ 37%ใน 10 นาทีเท่านั้น และใช้เวลา 42 นาทีในการชาร์จจนเต็มครับ สิ่งที่น่าเสียดายก็คือแม้นี่จะเป็นนวัตกรรมระดับ flagship ของ OPPO นะครับ แต่ว่าเราได้รับการยืนยันจาก OPPO ประเทศไทยว่า Find N2 จะไม่นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยครับ
ทั้งหมดที่ผมหยิบมาเล่าในวันนี้เนี่ยก็คือเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมปัจจุบันนะครับที่ OPPO เนี่ยสามารถคิดค้นแล้วก็พัฒนาได้นะครับแล้วเราก็ได้เห็นหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างเลยเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนแล้วนะครับแต่ว่าเขาได้คิดค้นเทคโนโลยีหลากหลายอย่าง เพื่อให้มนุษยชาติของเรานี้เนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ OPPO ตั้งใจนะครับคือเขาใช้คำว่าเทคโนโลยี for mankind kindness for the world นั่นเองนะครับเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาครับแล้วก็ในงาน Inno Day นี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วครับว่าความน่าตื่นเต้นของ Product จาก OPPO ในปีหน้านี้เนี่ยน่าจับตามองอย่างแน่นอนเลยนะครับซึ่งเราจะเอามารายงานให้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับผมอู๋ spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ